โอ้
เออยังยังไม่เห็นท่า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 
ท่ายังไม่ต้องอันนี้ก็ได้
เออล้มเลยก็ได้ท่าค่อยเห็นตอนที่ว่าลุกแล้วอ่ะ
ไม่ต้อง คือแบบยังไม่ต้องให้คนดูรู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีท่าเข้าใจปะ ค่อยรู้ตอนผู้ชายอยู่ขึ้นมา ก็เฉลยตอนนั้นว่าเขามีแค่นั้นเอง
เอ้
แล้วผมล้มไหมอ่ะ
ย
เมื่อกี้อยากได้ไอ้วนๆนี่ใช่เหรอ
เฮ้ยนี่ไง
นี่ไง
เอ้ย
นี่ไง
คนโวย
เฮ้ยจะหัวทิ่มแล้ว
ผมมันจะหักกึกกึกกึกเลยดิ อ่ะอ่ะตอนนี้ล้มตอนล้ม
เฮ้ย
แล้วแล้วล้มนี่จะตั้งตั้งใจยังไงดี
ได้ไงเนี่ย
มีรถข้างหลัง
กล้องเป็นสามเหลี่ยม
ข้างหลังไหนข้างหลังเราเนี่ย ข้างหลังเรามีรถเดิน
ไอ้โดนจะกลับรถ
ล้ม
จ๋าเมื่อกี้เราเจอคนเต้น cover ด้วย
แล้วผมก็ ผมก็ล้ม
จ๋า
จ๋าสนใจไปเต้น
ตรงนู้นมีเต้น cover แน่นอก
cover เขาไหม
แล้วเกี่ยวอะไรกับข้าพเจ้า
ล้มห่างกันไปแล้วอ๋อบอกว่าล้มเสร็จ
ต้อง
หรอเนี่ยเนี่ย
นาง นางนางเอกล้มแล้วพระเอกอ่ะกระเด็นมาหน่อยนึง
ผมไปช่วย อ่าผมไปช่วย
กระเด็นเลยอ่ะ
พระเอกกระเด็น
พระเอกกระเด็นอ่ะ
เห็นไหมคิดอ่ะ
พระเอกบอบบางไง
จอด จอดจอด
จัดอะไร
บอบบางมาก
จะถ่ายพวกเขานี่ไง
เวลาชนคนอื่นผู้ชายก็ล้ม
นี่
ร่างกายแข็งแรงหรือว่าอะไรวะไม่เข้าใจอ่ะ
อันนี้คือความเป็นจริง เอาเลยเอาเลย
ลงไงอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พับเทียบเลยไหม
เออเออเอายังไง
เปลี่ยนมุมนี้ก็ได้
เวลาลงลงท่าไหนกันเนี่ย
ปุ๊กเดี๋ยวจะถ่ายแล้วปุ๊ก
ไป
หัวปักคือ
มุมนี้นะ
โดนเตรียมมาจากทางนู้นนะ
มุมนี้
เวลาลมให้ลมท่าไหนอ่ะ
โดนโดนเตรียมล้มนะ
เอาความเร็วเท่าไหร่
เฮ้ย
โอ้โห
พร้อมนะ สามสอง อัด เห็นได้คนชน
ไอ้ดอน โอ้ กำลังจะครบรอบแล้วเนี่ย
จากนี้ก็ได้เราเดี๋ยวไปจอดจอดฝั่งนู้นนะ สามสอง อย่าเพิ่งขำนะ
มันยังไม่มี จักรยานยังไม่ได้
เอาไว้ ทำไมอ่ะ แขนพี่ตก
โอ้
มาอยู่ตรงนี้ครึ่งนะ โทษที นิ่งไหมนิ่งไหม นิ่งไหม สาม สอง action
เพราะว่าทำงานกองถ่ายก็ออกกองถ่ายเขาเพราะว่า
ครับ
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เองเลย
อันนี้ฉากไหนต่อ
โดนโดน
โดนพร้อมนะ เดี๋ยวก่อน
โดนเข้าตอนไหน
จอนก่อนจอนก่อนเดี๋ยวพี่บอกเข้าเข้าเลย แล้วพี่ เราเข้ากลางเลยอ่ะเอ้ยพี่เข้ากลางเลยเข้าข้างหลังเลย พร้อมนะ
โดน โดนก็เออแล้วก็ไปเลยไม่ต้องล้มก็ได้ หรืออยากล้ม ไม่อยากล้ม
เออ พร้อมนะ ต่อไว้ เออเออมองหน้าไว้สามสอง action โดนไปเลยครับ
แหม จะแม่เราไหมล่ะ
ครับ ไม่เป็นไรหรอกเสียงมันไม่เข้า
ไหน
ไปเหยียบกับตัวเองแล้วน่ะ
เอาก็พี่นนท์บอกแล้วแล้วแล้ว เราก็ไม่รู้
ได้อีกร้อย take นะโอเค
อ๋อโอเคโอเคโอเคละพอ
แล้วก็ ฉากฉากต่อไปคือยังไง
จริงๆเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อยู่ตรงนี้ละ หันกลับไปละจะเหยียบตัวตัวเองแล้วด้วย
ก็เดี๋ยว
โอเคแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ